งานติดสติกเกอร์ทำไมต้องใช้ลมร้อน ด้วยปืนเป่าลมร้อนยี่ห้อ polo รุ่น คิว ที ศูนย์ศูนย์หนึ่ง แถมหัวปืนหลายแบบให้เลือกใช้งาน ปรับแรงลมได้สองระดับ ปรับอุณหภูมิได้ หกสิบถึงหกร้อย องศา โดยเฉพาะงานติดสติกเกอร์ทำให้การเก็บขอบข้อมุมทำได้ง่ายและสวยงามขึ้น นอกจากใช้ติดแล้วยังช่วยให้ลอกสติกเกอร์เก่าออกง่ายขึ้นด้วย ใครใช้ปืนเป่าลมร้อนกับงานอะไร คอมเมนต์บอกกันหน่อย